Hello ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา vlog กันนะคะ เพราะว่าอ่านหนังสือเบื่อ ไม่เบื่ออ่านหนังสือเหนื่อย ไม่อยากโฟกัสกับการอ่านหนังสือเยอะ หาทำอะไรฆ่าเวลานิดนึง เพราะว่าดูอะไรก็เริ่มเบื่อแล้ว ก็เลยมาถ่ายคลิปดีกว่า เพราะช่วงเนี้ยไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราติดกับเรื่องที่แบบว่าเอกสารไปอเมริกานู่นนี่นั่น โอ้เยอะไปหมด จะไป work and travel นะคะ ก็คือวันนี้ก็มาทำ vlog ช่วงสอบจริงจังเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่ 21 พฤษภานะคะ ก็ลง น่าจะลง ดีไม่ดีอะลงพรุ่งนี้แหละทุกคน ก็คือนั่นแหละ ใช่ค่ะคือแอมอย่าทำหน้าอย่างนี้สิมันไม่สวยเลย ก็คือวันนี้จะมาทำ vlog ให้ดูกันนะคะ ก็คือตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงแล้วจะ4 โมงแล้วนะคะทุกคน เราก็จะอ่านหนังสืออีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะบอกก่อนเนาะว่า routine ตอนเช้าเราจะทำอะไรบ้าง เราก็ไม่ได้ถ่ายหรอกนะคะ แค่แบบมาบอกเฉยๆเพราะมันไม่มีอะไรมากมาย ก็คือตอนเช้าเราจะตื่นมาประมาณ 10 โมง 11 โมงค่ะ ก็คือเราก็คิดว่ามันสายแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยทำไมเราต้องตื่นเวลานี้เนาะเสียเวลาชีวิตเหมือนกันอ่ะแต่ว่าเราก็จะบอก routine ของเราก่อนค่ะก็คือเราจะตื่นประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงนะคะ แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงมื้อหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2เนาะ ขึ้นมานั่งอ่านหนังสือค่ะ ประมวลค่ะ ใหญ่ฟาดหัวก็แตกค่ะเนี่ยค่ะ โอ้ยหนัก แล้วคราวนี้ ขึ้นมาอ่านหนังสือประมาณบ่าย 2นะคะ บ่าย 2คือมันไม่ได้อ่านหนังสือขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเป็นแบบมนุษย์ค้างคาวอะ <laughs> เราเป็นแบบว่าคนที่แบบโฟกัสอะไรได้ในตอนกลางคืนนะคะ ก็คือจะแบบว่าเล่นโทรศัพท์ ดู YouTube ฟัง The Girl Radio ดูซีรีส์นะคะ แต่ก็คือจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะเราแบบว่า แบบว่าพอเรารู้สึกว่า เอ้ย เราดูเยอะไปแล้ว เราก็จะหันมาอ่านหนังสือแป๊บหนึ่งก็คือแป๊บหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเนาะ ก็ผัดๆกันไปนะคะ ก็คือพยายามจะไม่ให้มันเครียดมาก เพราะว่าตอนปีหนึ่งอะเราเครียดแบบมากๆนะคะทุกคน แล้วตอนนั้นเครียดมาก อ่านหนังสือหนักมาก คือขนาด midterm อ่านหนังสือประมาณเดือนกว่า ก็คือเริ่มเดือนเกือบสอง ก็คือว่าแบบตั้งเดือนครึ่งอะแค่ midterm ไม่กี่คะแนนนะทุกคน ก็คือมันก็สำคัญนะคะ แต่ว่า เราก็เลยรู้สึกว่า ตอนนั้นมันเครียดอะแล้วคะแนนเราอะพูดง่ายๆก็คือตกค่ะ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าเราอะความรู้ในสมองมันมีนะคะ แต่การที่เรานำออกมาใช้อะมันใช้ได้ไม่เต็มที่ แล้วก็ ทำให้เราใช้ได้ไม่เต็มที่เนาะแล้วก็คือเราแบบว่ายิ่งนอนแบบยิ่งแบบเครียดอะเราจะคิดอะไรไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้ดูว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ขึ้นมาอ่านหนังสืออีกนิดหน่อยแล้วก็ค่อยไปดูว่า เย็นนี้เราจะทำอะไรกันนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายทำไมแอมยังไม่จบวันเลย อันนี้ก็คือสภาพโต๊ะเรานะคะ
ไม่รกนะไม่รก อันนี้ก็คือใช้จริงจังนะคะ ใช้ทุกอันค่ะ ใช้ทุกอันค่ะไม่รกนะคะ แค่ใช้แต่ว่ายังไม่ได้เก็บค่ะ ไม่มีแผนว่าจะเก็บด้วยช่วงนี้เพราะว่าใช้หมดไม่เก็บแน่นอน แต่ว่าวันนี้จะมาอ่านใน iPad แทน ถึงจะอ่านใน iPad ก็ไม่เก็บอยู่ดีค่ะอันนี้ไว้จดสรุปเนาะไม่เป็นไรโอ้ ได้ไหมหน้ามันใกล้ไปปะวะไม่เป็นไรหรอกเหนียงออกก็ช่างมันนะคะมาถ่ายให้ดูตัวนู้นรกไม่ใช่อะไรนะของอิมนี่
อันนี้ชงชีสนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านใน iPad แอนประมวลค่ะ ประมวล โอเค โอเคค่ะ Let's go ค่ะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะ จะไปกินข้าว ปิดแอร์ก่อน ปิดแอร์นะคะ แล้วไปกินข้าวอุ้ยไม่ได้ไม่ได้รีบออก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 ห้องรกห้องรก โอ้ ไปกินข้าวกันค่ะ ไปหาอะไรกิน5 โมงแล้ว หาอะไรกินกันดีกว่า วันนี้เราก็ จะมาออกกำลังกายกันเบาๆด้วยค่ะ มืดละ
กาย น้องหาย น้องหายไปไหน กาย เฮ้ยน้องหาย อิมออกไปข้างนอกนะคะวันนี้ โคตรเลียวอ่ะจริงๆชีวิตเนี้ยไม่มีเลียวนี้แล้ว ดู อันนี้ของที่จะไปอเมริกาค่ะนู่นนะคะก็คือจะเอามา ห่อพวกขวดน้ำจิ้มที่มันเป็นแก้วนะทุกคนคือพลาสติกเราก็ต้องห่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกใช่ เนี่ยก็คือของเยอะมากก็เอาไปน่าจะคนละ2กระเป๋านะคะเสื้อผ้าคือพับแล้วนะแต่นี่ก็คือเอามาแบบว่าอันที่เราเพิ่งคิดได้แล้วมาถมๆไว้ก่อนแล้วก็จะพับอีกที อันนี้ก็ของกินของใช้นะคะดูค่ะ โหเยอะมากอะไรเนี่ยของเยอะมากคือมันเร็วจริงๆวันเนี้ย
กินข้าวแล้วค่ะทุกคน วันนี้กินมาม่านะคะ กินไปเรื่อย ข้างหลังจะไปโฟกัสนะคะไม่เอาไม่โฟกัส ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราอ่ะ ได้ปะ มุมนี้ได้อยู่ ก็ถ่ายแป๊บเดียวแหละตอนกินข้าว เดี๋ยว กินนี่กินอันนี้เห็ดนะคะ มันอยู่ในตู้เย็นอะโยนใส่ไปในมาม่านะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยน่าไม่ได้เลยต้องไปทำกับข้าวมา แล้วก็ไปออกกำลังกายกันค่ะ นี่นะคะเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน ของเรานะคะเป็น EYS นะคะ ชอบมาก คืองบก็เท่านี้ด้วย แล้วก็ชอบลายนี้ พีแบบนานมากทุกคน อันนี้รอมา2 เดือนกว่าๆนะคะ เสริมยางลองทักไป 18 มิลได้ แล้วก็เปลี่ยน bushing เรียบร้อย ลื่นแน่นอน 100%โอ้ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยค่ะ ไปเริ่มมันดีกว่า ไม่ จัดเสื้อจัดกางเกงแป๊บเดี๋ยวโป๊ไม่ได้ เราก็เล่นชิวๆอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจออกจากบ้าน
ว่าลูกแพ้โควิดกันแน่
ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไป ขึ้นอ่านหนังสือกันค่ะ ไม่ได้อ่านสิ เราก็จะชอบหาอะไรทำก่อนนะคะ ค่อยอ่านหนังสือ เพราะมันยังไม่มีแรงจูงใจ เรามนุษย์กลางคืนเนาะ ก็น่าจะอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่ง น่าจะเริ่มอ่านประมาณ2 ทุ่ม ขึ้นมาบนห้องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่างแรกที่เราจะทำก็คือ ช็อป นี่ค่ะ
เมื่อประมาณสัก
ชอบฟังมาก โอ้บ้าบอคอแตก
เจอมาหนักครับ
เรื่องนี้ยังไม่ได้ฟังนะคะ ฟังบ่อยมาก ฟังแทบทุกเรื่อง ถึงเวลาของเราแล้วนะคะทุกคน วันนี้ใส่แว่นเพราะว่า สายตามัน เริ่มล้าเร็วขึ้นแล้วนะ ก็ใส่แว่นกรองแสงนะคะ ไม่ได้สายตาสั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสั้นหรือเปล่าเนาะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เหมือนเดิม prop my prop นี่จ้ะ วันนี้ไม่มีผ้าห่มนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยหนาว แล้วก็อันนี้อยู่ตรงนี้จ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4แล้ว ตี 4แล้วนะคะ ถึงเวลานอนของเราแล้วก็ดูหน้าที่มัน เหนื่อยล้าขนาดนี้ของเรานะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อาจจะเป็นคลิป work and travel แหละ ไว้เจอกันจ้า